สวัสดีครับพบกับผมนายมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีอีกเช่นเคยครับวันนี้จะขออนุญาตนำเสนอรถ Ford Ranger นะครับต้องบอกว่ารถรุ่นนี้เป็นรถที่ขายดีมากๆของร้านเรานะครับเดือนนี้ขายไปแล้วนะครับ คันนี้นะครับเป็นคันที่สามขายไปแล้วสองคันนะครับคันนี้เป็นคันที่สามต้องบอกว่ารถรุ่นนี้นะครับทำไมนะครับราคาเขาถึงล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทล้านเจ็ดแสนมีทอนอยู่แค่พันเดียวนะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับนอกเหนือจากจะราคาแพงที่สุดของรถกระบะแล้วนะครับสมรรถนะนี่ต้องบอกเลยว่ารถเขาเองเนี่ยทำมาได้ดีมากนะครับเพราะถ้าท่านไปซื้อ Ford Wildtrak เองนะครับในราคาอยู่ประมาณล้านสองล้านสามนะฮะเอามาแต่งประมาณสี่แสนนี่แต่งไม่ได้สภาพอย่างนี้แน่นอนถามว่า รถคันนี้มีอะไรดีบ้างนะครับผมจะขออนุญาตนำเสนอรายละเอียดนะครับรายละเอียดให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ อย่างแรกเลยนะครับขุมพลังของเขานะครับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีเทอร์โบคู่นะครับ bi-turbo ตัวนี้สองร้อยสิบสามแรงม้าต้องบอกว่าเครื่องเล็กนะครับ แต่ว่าขับสนุกเลยต้องบอกอย่างนี้นะครับกับ body ที่ตัวใหญ่กระบะที่ตัวใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็ฐานล้อที่ฐานล้อที่กว้างที่สุดต้องบอกอย่างนี้นะครับพูดง่ายว่า รถคันใหญ่ๆเนี่ยฐานล้อจอดเต็มช่องเลยนะครับคันนี้นะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยนะครับต้องบอกว่าคันนี้สภาพเนี่ยสีชิ้นเดียวไม่เคยทำต้องบอกอย่างนี้นะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างนะครับของเหลวทุกอย่างนะครับเช็คตามระยะตลอดนะครับหลายท่านสงสัยนะครับว่าเวลาซื้อรถใหม่ๆอย่างนี้นะครับทำไมเขาถึงขายนะครับมันมีอุบัติเหตุมันไม่ดีหรือเปล่านะครับผม ไขข้อข้องใจให้ตรงนี้ก็ได้ รถอย่างนี้มีรับประกันสามปี หนึ่งแสนกิโลนะครับถ้ารถมีอะไรสักอย่างครับเขาต้องเข้าศูนย์เพราะต้องบอกเทคโนโลยีใหม่อย่างนี้นะครับเราจะไปซ่อมอู่ข้างนอกหรือจะไปให้ช่างที่ไม่ใช่ศูนย์บริการไม่ได้เพราะเขามีการ warranty อยู่แล้วนะครับ หนึ่งแสนกิโลเมตรและคันนี้พิเศษด้วยนะครับท่านใดที่ซื้อคันนี้นะครับลูกค้าซื้อ warranty เพิ่มอีกสองปีเป็นห้าปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเพราะฉะนั้นเองถ้าท่านใดนะครับซื้อคันนี้ไม่สบายใจว่าเอ๊ะแล้วอนาคตเกินสามปีไปทำยังไงคันนี้ได้ห้าปีครับเพราะฉะนั้นเองนะสบายใจได้ว่ารถคันนี้ในระยะห้าปีมีการ warranty ของศูนย์รุ่นแรกๆเราจะเห็นข่าวมาว่า Ford Raptor นะครับมีปัญหาว่าเกียร์พังนะครับเขาก็เรียกคืนรถ Ford Raptor ทั้งหมดในตอนนั้นนะครับแล้วก็หยุดการผลิตไปพักหนึ่งนะครับทำให้รถรุ่นนี้ขาดตลาดไปอีกคนที่จองอยู่แล้ว ต้องบอกว่าแพงอยู่แล้วไม่ใช่บอกว่าจะมีรถนะครับณวันนี้เองนี่จะไปเดินที่ศูนย์ Ford อยากจะได้ Ford รถใหม่ผมบอกว่าตอนนี้ต้องรอต้องสั่งก่อนยิ่งตอนนี้โรงงานผลิตรถยนต์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเขาหยุดผลิตกันเพราะฉะนั้นรถรุ่นนี้ถ้าจะซื้อต้องไปสั่งก่อนนะครับเพราะมีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะครับต้องบอกว่าตัวนี้เป็นรุ่นที่ผมบอกว่าสบายใจหายห่วงเรื่องเกียร์ได้นะครับแล้วประวัติดีไม่ดียังไงท่านไปเช็คที่ศูนย์เอาเลขตัวรถไปก็ได้โทรมาหาผมเฮ้ยขอสำเนาเล่มทะเบียนหน่อยสิขอ book service ให้ดูหน่อยสิว่าจะเช็คศูนย์เป็นยังไงแล้วทุกวันนี้ออนไลน์ทั่วประเทศครับฟอร์ดไหนก็สามารถเช็คให้ได้ว่าประวัติคันนี้เป็นยังไง รวมไปถึงประกันชั้นหนึ่งว่าคันนี้เกิดอุบัติเหตุไหมทำไมเขาถึงขายนะครับขับไปยังไม่มีคนแถมคนมาอยู่ด้วยนะผมบอกว่าสบายใจได้นะครับอย่างผมเองเป็นคนขายรถรถคันไหนทำสีมาจุดไหนเราเรามองออกแต่ลูกค้าอาจจะไม่สบายใจก็เช็คจากประกันชั้นหนึ่งก็ได้นะครับนี่คือเหตุผลว่ารถที่ซื้อมาเนี่ย มันไม่ดีหรือเปล่ามันมีปัญหาไหมมันเกิดอุบัติเหตุไหมทำไมเขาถึงมาขายแล้วผมบอกอย่างนี้นะครับรถทุกวันนี้นะครับมีตังอย่างแรกที่อยากจะได้ถ้าเป็นผมนะบางคนอาจจะซื้อนาฬิกานะครับเดือนหนึ่งล้านสองล้านบางคนอาจจะซื้อเพชรเป็นเครื่องประดับแต่สำหรับผมผมเป็นคนที่ชอบรถผมก็อาจจะซื้อรถนะครับผมอาจจะมองว่าเป็นเครื่องประดับของผมก็ได้เพราะผมชอบรถอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นล้านกว่าบาทกับบางทีนาฬิกาล้านกว่าบาทนาฬิกาใส่ไปนี่ผมว่าคนมองไม่เห็นอ่ะบางทีนะใส่เสื้อคลุมไว้ด้วยแต่รถที่ขับไปเนี่ยมันมองเห็นไกลเลยนะนี่คือความเห็นส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นเองมันก็เลยเขารู้สึกว่าเวลามีตังค์อยากจะซื้อรถแล้วคนที่ซื้อรถส่วนใหญ่พวกนี้นะครับ รถมีอยู่เต็มบ้านอยู่แล้วก็ต้องปล่อยอีกคันหนึ่งออกไปเพื่อจะเอาคันใหม่เข้ามาจอดเพราะไม่มีที่จอดครับนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ผมได้รถ โดยเฉพาะตัวรุ่นนี้ Ford Raptor นะครับส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาตินะครับอีกคันหนึ่งคันนั้นยิ่งวิ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลสีฟ้าที่ปล่อยไปเมื่อวานนี้เองเป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบ เลยรถแค่สองเดือนเองนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลนะลูกค้ากลับประเทศเขาก็เลยขายนะครับด้วยเหตุผลเยอะแยะและอีกอย่างหนึ่งคือเวลาขายรถพวกนี้นะครับ ผมอยู่อุบลราชธานีนะครับรถไม่ได้ซื้อที่อุบลนะครับรถกลุ่มนี้ซื้อหนึ่งพัทยาเลยสองที่ภูเก็ตแล้วถามว่าทำไมผมไปซื้อรถไกลขนาดนั้นบอกง่ายๆผมซื้อแพงกว่าเพื่อน นะครับผมซื้อแพงกว่าเพื่อนแล้วก็กำไรน้อยหน่อยไม่เป็นไรเพราะผมชอบผมชอบรถรุ่นนี้นะครับผมรู้สึกว่าขับแล้วมันอย่างน้อยเราได้ขับผมขับผมถือว่าผมไม่ขาดทุนนี่ผมถือว่าผมกำไรแล้วนะครับถ้าลูกค้าโดยส่วนใหญ่ซื้อไปนี่ซื้อถอยใหม่มานี่ผมว่าอย่างน้อยอย่างคันนี้ รถใหม่ล้านหกเก้าวันนี้ผมขายอยู่ล้านสองเก้าหายไปสี่แสนนะครับลูกค้าใช้ไปรถคันนี้เดือนมีนาคมสองพัน สิบเก้า หนึ่งปีเต็มพอดีเลยนะครับที่ลูกค้าซื้อมาขาดทุนไปแล้วสี่แสนนะครับถ้าเขาซื้อถอยรถใหม่มาแต่ผมขับปุ๊บผมมีกำไรสี่ห้าหมื่นผมถือว่านี่คือผมไม่ขาดทุนนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงซื้อรถพวกนี้มาจากทั่วประเทศนะครับแม้แต่ล่าสุดจังหวัดสงขลาที่ซื้อมานะครับยังไม่ถึงอุบลเลยนะครับน้องอยู่กรุงเทพก็ขอซื้อไปแล้วนี่คือเสน่ห์ของเขาผมก็เลยชอบรถอย่างเงี้ยถามว่ากำไรเยอะไหมผมบอกว่า อ่า ขายรถพวกนี้ผมว่ากำไรพอๆกับซื้อนิสสันมาร์ชเลย ถึงบอกว่ามันเป็นการชอบส่วนตัวนะครับสำหรับ Ford Raptor ว่าอย่างนั้นนะครับโอเคมาต่อเลยนะครับคันนี้นะครับที่อธิบายให้ฟังว่าทำไมนะครับเขาถึงขายเขาถึงเปลี่ยนนะครับอาจจะทราบเหตุผลไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ ยางเขาเนี่ยฮะ บี เอฟ Goodrich จากโรงงานเลยต้องบอกว่าเขาให้มาเต็มเลยจัดมาเต็มเลยสำหรับยางยี่ห้อนี้ต้องบอกว่าแพงแน่ๆนะครับเบอร์สองแปดห้า เจ็ดสิบขอบสิบเจ็ดนะครับสองแปดห้าก็เทียบกับเบอร์สามสิบสามล้อเครื่อง ล้อใหญ่ขนาดนี้เท่ากับยางสามสิบสาม สามสิบสามนิ้วกับเครื่องยนต์แค่ สองพัน ซีซีนะครับเพราะฉะนั้นเองก็ค่อนข้างจะแบกล้อพอสมควรปีกนกเป็น เป็นอลูมิเนียมทำให้เบานะครับที่สำคัญคือตัวนี้โช้คเป็นโช้ค Fox นะครับ Fox หรือว่าโช้คคิงก็แล้วแต่นี่ต้องบอกว่าเป็นมาตรฐานระดับโลกมาตรฐานรถแข่งนะครับเพราะฉะนั้นเองนี่เขาเซ็ตช่วงล่างมาเป็นอย่างดีนะครับแม้แต่อย่างโช้คทั่วไปเลยไม่ใช่ Fox หรือคิงก็ได้เอาแค่ เอ อาร์ บี บี พี ห้าสิบเอ็ด นะที่เป็น sub tank นะชุดหนึ่งก็ต้องมีแสนกว่าบาทเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเองชุดโช้คชุดนี้ผมว่าโช้คสปริงชุดนี้ต้องมีประมาณสัก สองแสน บาทถ้าจะไปซื้อใหม่นะครับ นะครับมาดูถึงภายในเลยนะครับสิ่งที่เขาให้มานะครับก็คือเป็นเบาะหนังแท้ Alcantara นะครับ กึ่งหนังนะครับหนังแท้ที่แบบเป็นหนังชามัวกับแบบหนังแท้นะครับสองแบบแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับเป็นเบาะไฟฟ้าพวงมาลัย power multi function ทุกอย่างให้มาครบหมดนะครับรุ่นนี้ตัด creep lane ออกไปนะครับรุ่นใหม่จะมีคลิป creep lane มาให้นะครับตัวนี้ option แล้วก็โหมดเกียร์ต่างๆต้องบอกว่าเขาให้มาครบเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Ford ตัวนี้เกียร์สิบ speed นะครับเกียร์สิบ speed เครื่องยนต์ สองพัน ตัวนี้ถือว่าอ่า Raptor ตัวนี้มามาครบมาเต็มกับราคาที่ให้มาก็เต็มเหมือนกันแหละพูดง่ายๆแพงที่สุดของกระบะที่มีอยู่นะครับไม่แค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย กิโลนะครับ น้องออยเห็นหน้าปัดไหมนะครับ รถสูงนิดนึงนะครับ ต้องบอกว่าเขาพิถีพิถันในการ ในการตกแต่งรถมากสำหรับตัวนี้เพราะถือว่าเป็นรถเป็นจุดขายของเขาเลยก็ว่าได้สำหรับ Ford Ford Raptor นะครับ รวมไปถึงด้ายสีน้ำเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นที่พวงมาลัยเป็นที่หน้าปัดนะครับเป็นที่เบาะนะครับเขา เขาเป็นด้ายด้ายสีน้ำเงินนะครับเพิ่มความหรูหรามานะครับ อ่าเห็นไหมน้องออยแสนสี่หมื่นไอ้แสนเจ็ดหมื่นเอ่อ หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแม่พูดผิดพูดถูกนะครับมี navigator มาครบอ่ะน้องออยลงมาครับดับเครื่องนะน้องออยไม่ไม่ต้องขึ้นไปดูให้ดูแค่เลขไมล์นะครับ อ่า เพิ่มต่อนะครับเพิ่มต่อตัวนี้นะครับ เอ่อ เบาะหลังแทบไม่มีคนนั่งเลยพลาสติกอยู่ที่ประตูยังไม่ได้แกะเลยนะครับ พลาสติกที่ประตูยังไม่ได้แกะเลยนะครับลูกค้าแต่งเพิ่มขึ้นมานะครับมี rack หลังคานะครับปกติตัวนี้รู้สึกจะไม่มี rack หลังคานะตัวนี้เป็นอุปกรณ์แต่งเพิ่มเติมขึ้นมาอีกสิ่งที่ผมชอบมากๆสำหรับ Ford Raptor ตัวนี้คือบันไดข้างครับบันไดข้างเป็นบันไดอัลลอยนะครับและก็ ทำสีดำที่กันลื่นมานะครับไอเนี้ยป้องกันการลื่นตกรถได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองต้องบอกว่าเขาพิถีพิถันมากในการที่จะทำนะโช้คหน้าเป็น coil spring อิสระสี่ล้อนะครับ coil spring ข้างหน้าข้างหลังก็เป็น coil spring เช่นกันนะครับพูดง่ายเอเวอเรสต์นะครับฟอร์ดที่เป็น เอ็ม พี วี นะครับมายังไงตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้น option ต้องบอกว่าจัดเต็มดิสเบรกหลังด้วยนะครับเพราะฉะนั้น option ของ Ford ที่หายห่วงเลยนะครับรวมไปถึงขอลากด้านหลังนะครับกะระยะหลังกล้องถอยมีครบอยู่แล้วนะครับต้องบอกว่าแข็งแรงมากนะครับสำหรับ Ford Raptor รุ่นนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับกับเงินล้าน หกแสนเก้าหมื่นที่ซื้อรถใหม่หรือถ้าซื้อมือสองประหยัดไปอีก ล้านหกแสนเก้าประหยัดไปอีกสี่แสนครับเหลือล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นรถปี รถปีอ่ะปีจดทะเบียนนะครับปีสองพัน ห้าร้อยสิบเก้านะครับสิบสามมีนานะครับหกสองนะครับก็นี่หก สองสาม หนึ่งปีกับสองเดือนลดสิบสี่เดือนและที่สำคัญเพิ่มเติมอีกนะครับคันนี้มีประกันชั้นหนึ่งนะครับถึงวันที่ยี่สิบห้าเดือนห้าปีหกสี่นะครับยี่สิบห้าเดือนสองโทษทีครับยี่สิบห้าเดือนสองก็สาม สี่เหลืออีกเก้าเดือนครับเพราะนั้นเกือบปีเลยประกันชั้นหนึ่งก็เพิ่งคุ้มครองไปนะครับแล้วก็มี book service warranty booklet นะครับให้ท่านเอาไปเช็คประวัติต่อนะครับที่ศูนย์ฟอร์ดได้ทั่วประเทศไทยนะครับนี่คือ warranty booklet ของเขานะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับสบายใจหายห่วงได้ว่ารถห้าปีแสนกิโลแสนหมื่นแสนห้าหมื่นกิโล ได้รับการดูแลจากศูนย์ฟอร์ดทั่วประเทศอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเองมีครบหมดสำหรับคันนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าของ FORD RAPTOR นะครับที่ น็อตทุกตัวไม่เคยขยับสีเดิมทั้งคันประกันชั้นหนึ่งเพิ่งต่อได้สามเดือนนะครับแล้วซื้อ warranty เพิ่มจากสามปีเป็นห้าปีผมว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับตอบโจทย์แน่นอนสีขาวไม่ค่อยมีส่วนใหญ่เราเจอที่ขายมาผมจะเจอสีเทาซะส่วนใหญ่นะครับเทา Lamborghini แล้วก็สีฟ้านะครับไอ้นี่สีขาวคันแรกที่เราได้มานะครับถ้าท่านสนใจเป็นเจ้าของนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับฝากกดติดตามนะครับ Subscribe ในช่องทางของ YouTube นะฮะรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์รวมไปถึงนะครับแฟนเพจนะครับ Facebook นะครับ รถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับพูดง่ายๆว่าของเราเองนะมีครบทุกกลุ่มนะครับรถสวยๆคุยง่ายๆขายถูกๆนะครับส่งให้ถึงบ้านนะครับส่งไปถึงแล้วไม่พอใจไม่ถูกใจนะครับ ยินดีคืนเงินถ้าจะขายรถแล้วต้องทะเลาะกันหรือว่าไม่สบายใจเราไม่ขายดีกว่าเพราะฉะนั้น มั่นใจมือสองมั่นใจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ